อีโบจัดให้หลาน
โอ้โห ไอโบมาแล้ว
โอเคสวัสดีครับมาสวัสดีครับพี่ปุ๊สวัสดีครับแจ้สวัสดีครับนี่สวัสดีครับ น้อยสวัสดีครับ
สุดๆอะ
แต่ละคน
ของผมอยู่ใกล้ไม่ได้ฮะ
ร้องไห้ปะ
ฮะไม่ร้อง
ไม่เหลือ
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไปเข้าเต้าไปรู้จักอีปะเนี่ยไม่คุย
พี่นินกี่ลิตรครับพี่
อะไรนะครับ
ลองไปกี่ลิตรฮะ
ไม่ร้องเลยครับ
จริงเหรอไม่ร้องเลยเหรอ
แต่ซึมซึมแต่ซึมซึม
มาให้ลุงน้อยถ่ายมั่งมา
ระยะประชิดอยากอยากดียัง
อ่ะให้ลุงน้อยถ่ายหน่อย
อยากดียัง
ไม่อยากอยากเลี้ยงหลาน
เฮ้ยเธอ
น้อยถ่ายลุงน้อยก่อน
เรามีเซอร์ไพรส์นะ
อ่ะพี่พี่หนิงแป๊บนึงนะคะ
อ่ะเราเข้าเต้าก่อน
โอ้หล่อมากลุงน้อย อ่ะ
แม่ทุกคนหกโมงเย็นนะ
เออ
มา
บอกทุกคนหก
หกโมงเย็นนะทุกคน
โอ้โหดูดูดู
ติดสักทีครับ ขอบคุณค่ะแป๊บนึงนะ
เป็นไงผ่าเจ็บปะ
ไม่
ไม่รู้สึกไง
ไม่รู้สึกอะไรเลย
จริงปะสบายปะ
หลับอย่างเดียว
น่ารัก
เฮ้ยเลิศว่ะ โอ
อ่ากินน้มก่อนลูกป่ะ
ยกินนมลูกปะเฮ้ยกินนมครั้งแรกปะเข้าเต้าครั้งแรกปะเฮ้ย
จะทั้งถ่ายได้ปะ
เดี๋ยวถ่าย อีโบอ่ะ
ไปว่าเขา
ตาไม่มีขีดก็เหมือนอีโบอ่ะ
เออ
ไม่จะเอาเลยปะล่ะเฮ้ย
อ่ะเข้าเต้าก็ โมโหหลานด้วย
ไปไปไปเข้าเต้าค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ครับ
ผมไม่อยากดูอ่ะกินนมป่ะไม่ไง
แม่ดูดิ เอาไป
ไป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 เอากินนมแล้วแกกินนมแล้ว นมแล้วหิวนมแล้ว มึงตัวใหญ่มากเลยอยู่ในท้องมึงอ่ะ
ใช่
โอ้โหไปโตในนั้นน่ะ น่ารักมาก
หมายถึงว่าไม่เจอกันเมื่อวานเฉยๆฮะ
เอ้ยถ่ายรูปยัง อะไรยัง
อ่ะ
อีโบจัดให้หลานสมเบน รู้รู้ป่ะเนี่ยหน้าเหมือนสมเบนมากอ่ะ